โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอแฟนคลับรุ่นน้องตอนนี้ก็ ย้ายมาอยู่เชียงรายแล้วนะครับ คนอำเภอเทิงแต่ว่าทำงานในเมือง เมื่อก่อนก็ ไปบ้าบอลอยู่ช่วงหนึ่งในกรุงเทพแล้วตอนหลังก็คือ พอมีโควิดมาก็กลับมาอยู่เชียงรายบ้านเรา ก็ยินดีต้อนรับครับ ฝากความคิดถึงถึงเจเอด้วยครับ เขาไปบ้ากับเจเอมาแล้ว <laughs> ถ้าพูดถึงเจเอนี่ในกลุ่มแฟนคลับที่คนรู้จักกันเยอะเลยครับ ตอนนี้เราย้อนกลับมาดูที่ขี้หู ขี้หูที่เห็นนี่เป็นขี้หูที่มันแห้งแล้วนะครับ อืม ตอนนี้ผมกำลังจะวางแผนว่าทำยังไง เพราะว่า เจ้าตัวไม่เคยแคะหู ไม่เคยแคะหู แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยที่จะใช้คัตเติ้ลบัดอะไรด้วย อ้าวแล้วตัวเองนึกยังไงถึงมาแคะหรือว่ารู้สึกคัน
รู้สึกคันครับ พอดีเห็นคลิปของพี่ด้วย
อืม
แต่ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าตามตามมาอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะ แซะไปแล้วได้มุมแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะ มันเป็นก้อนแข็งๆครับ แต่คิดว่าน่าจะแข็งเฉพาะด้านนอกนี่นะ แล้วก็คงไม่มีโซนด้านในแล้ว เดี๋ยวผมจะคีบออกมาเลยครับ เอา นั่นไง พอเหมือนจะง่ายก็ดันทำเป็นเรื่องใหญ่อีก อ่าเนี่ยครับ ขี้หูออกมาก้อนแรกเดี๋ยวให้เจ้าตัวก็ดูว่า สวยงามอลังการขนาดไหน อ่านดูนี่
อือหือ
กี่ปีแล้วเนี่ยไม่ได้แคะ
ไม่เคยเลยครับ
อ๋อ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยแคะหู คอตตอนบัดก็ไม่ใช้
ครับไม่ค่อยใช้
อ่า โอเค นั่นก็เรามาดูว่าไอ้ที่หลงเหลือเราจะใช้วิธีแซะได้ไง ตอนแรกก็กะว่าจะแซะเข้าไปข้างในก่อน แต่ว่า เรื่องของเรื่องก็คืออีก้อนใหญ่เนี่ยมันบังแล้วมองไม่เห็นก็เลยไม่กล้าแซะเข้าไป ก็เลยตัดสินใจคีบอีก้อนที่มันบางๆนี้ออกมาก่อน ก็ ไม่น้อยนะครับ จริงๆไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันน่ะ อ่ะ ดูอีกชิ้นหนึ่ง
อืม เยอะเลย
ก็คุ้มค่ากับได้แคะแล้วครับ อืม ตอนนี้มันจะมีบางๆ ต้องใช้คำว่าบางๆ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนที่แคะแล้วนะครับ เพราะว่าบางไป โอ้โห เอ้า ดันหลุดออกมาอันเนี้ยครับ เอาไปไหนละ อืม เดี๋ยวผมจะลองคีบดึงดูมาว่ามันจะออกไหมนะครับ แต่ก็ โอ้ทิ่มผิด อ่าดีนะไม่โดนหู อืม โอเค ก็ไม่มีปัญหาครับ อืม เดี๋ยวเราจะค่อยๆเขี่ยเขาออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าบางอันมันก็ไม่ต้องคีบก็ได้ครับ เขี่ยมันก็ออกเนี่ยครับ เห็นไหม อันเล็กๆก็ไม่ต้องดูครับ เดี๋ยวให้เขาไปดูใน YouTube เอาว่าหูตัวเองดูดีขนาดไหน อ่า โอ้วันนี้ ก็มีแฟนคลับบางคนเมมถามใน YouTube ว่า ทำไมเอาคลิปเก่ามาลง จริงๆมันมีทั้งคลิปเก่าคลิปใหม่อะครับคลิปใหม่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่แค่คนเดียว ถ้าคลิปเก่านี่ก็คือจะรวมเอาไว้ ก็ลองให้สังเกตดูนะครับว่าคลิปใหม่ก็จะแคะอยู่คนเดียว เพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย แคะแล้วก็ ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็จะทำให้ช่วงที่ปั่นสำลีนานหน่อย เพราะว่า เอ่อแฟนคลับบางกลุ่มชอบตอนปั่นสำลีนาน แฟนคลับบางกลุ่มก็ชอบตอนดูขี้หูเยอะๆ ก็แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ ผมลืมน้ำยาล้างขี้หู เดี๋ยวผมไปหยิบน้ำยาล้างขี้หูก่อน โย่หยิบมาแล้ว ตอนนี้ก็หยิบน้ำยาล้างขี้หูมาแล้ว มันก็อยู่ใกล้มือครับ จริงๆร้านผมเนี่ยมันเล็กกระทัดรัดนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่โดนน้ำยาล้างขี้หู <laughs> มีสะดุ้ง มีสะดุ้ง <laughs> โอ้โห ลืมอีก น้ำยาล้างขี้หูผมใส่ไปแล้ว ผมลืมสำลีครับ เดี๋ยวผมไปหยิบสำลีก่อน สำลีก็มา ตอนนี้หมดละ หมดละ ตอนนี้ชัวร์ อย่าไปแปลกใจนะครับ ในช่วงหลังๆผมจะใช้เสียงสองเพื่อทำเสียงนุ่มๆ เพราะว่า มีแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยชอบให้ใช้ทำเสียงนุ่มๆ เสียงเขาบอกว่าเสียงมันดูดีแล้วก็ฟังเพลินที่จะหลับ เราบอกได้เราตามใจแฟนคลับอยู่แล้ว เพราะถ้าเสียงในสนามฟุตบอลก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง เสียงแคะหูก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งได้ได้ ทำเสียงสองเสียงสามได้หมดนะครับ อืม ผมใช้ปลายสำลีเข้าไปปั่น เฉพาะตรงกลางก่อนนะครับ เพราะว่าตรงขอบแก้วหูกับแก้วหูยังไม่ปั่นนะครับ เพราะเจ้าตัวยังไม่เคย เดี๋ยวจะตื่นเต้นตกใจไปซะก่อน เจ้าตัวคงสงสัยว่าคนเข้ามาแคะหูกันยังไงปั่นกันยังไงใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะคุณลูกค้า ตกลงตัวเองเห็นคลิปแล้วอยากแคะหรือว่าคิดว่ามันน่าจะแคะได้หรือว่ายังไงถึงมาเนี่ย
มันมันน่าจะน่าจะ น่าน่าจะง่าย <laughs> แต่คิดว่าแล้วก็น่าจะไม่เจ็บด้วย
น่าจะเข้าใจผิด มันจะมีเจ็บบ้าง
น่าน่าอารมณ์น่าจะแบบเคลิ้มๆอะไรประมาณนี้
ถ้า อืมไอ้ที่มันไม่เจ็บเพราะมันเคยแคะ ส่วนแกไม่เคยแคะมันอาจจะเจ็บได้หรือแกรู้ไหม ที่ช่างเขาเกรงที่สุดก็คือพวกที่ไม่เคยแคะเนี่ยแหละ เพราะว่าพวกที่ไม่เคยแคะไม่เคยปั่นเล่นเองอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่หูจะบาง
อืม ต้องมีครั้งแรกเสมอครับ
ใช่ไอ้อย่างนี้ต้องมีครั้งแรกเสมอ <laughs> เอาเอา ก็เป็นความรู้สึกแบบหนึ่ง
ไม่เคยเจอ
ใช่ใช่ ตอนนี้ช่างจะเก่งกว่าอีก ตอนทำสาวๆก็ไม่เก่งนะครับเพราะว่าจะดูปฏิกิริยาสาวๆแล้วตลกดีอะ แต่ทำผู้ชายเนี่ยกลัวเวลามันเจ็บแล้วลุกขึ้นมาเตะผมเนี่ยแหละ <laughs> อ่าแต่นี้เดี๋ยวเราจะยังยังไม่ไปถึงขอบแก้วหูนะครับยังเอาแค่ตรงกลางไอ้ตรงนี้ก่อนเพราะว่า เพราะว่าถ้าเรากะน้ำหนักผิดเนี่ย สำลีที่มันโดนน้ำยาเนี่ยนะครับมันจะมันจะหนัก มันจะหนักแล้วมันจะอาจจะทำให้ขอบหูหรือแก้วหูอักเสบได้ดังนั้นคนไม่เคยแคะเนี่ยมันจะสะดุ้ง ขนาดโดนน้ำเข้าไปยังสะดุ้งเลยครับโดนน้ำยา ตอนนี้ก็เริ่มจะคุ้นกับสำลีแล้ว อืม สังเกตไหมครับ หูนี้ผมจะไม่เอาเหล็กเอาอะไรไปเกาเล่น อย่างแรกก็คือไม่รู้ว่าหูบางขนาดไหน อย่างที่สองก็คือสำลีเนี่ยพยายามทำเล็กไว้ก่อน แล้วก็ทำแค่ตรงกลางกับตรงขอบหู เดี๋ยวต้องรอความชื้นลดลงอีกหน่อยนะครับ ถึงจะเข้าไปลุยตรงขอบแก้วหูกัน ตอนนี้ก็ยังปั่นและวนเวียนอยู่ตรงกลางหู อาจะลองอาจจะลองเอาปลายสำลีไปกระทบขอบแก้วหูดู อ่าตอนนี้กระทบละ รู้สึกยังไงมั่ง
ธรรมดาครับไม่ไม่รู้สึกเลย
เหรอ อ่าใครชั่วหน่อย ไม่มีอาการเจ็บครับ ตอนนี้ปลายสำลีก็ซับความชื้นจากขอบแก้วหูออกมาได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูปลายสำลีกันว่ามีเศษผงเศษอะไรกันไหม ก็มีเล็กน้อยครับออกมาหมดแล้ว ข้างในตรงนี้เป็นจุดเหลืองๆนิดนึงแล้วก็มีติ่งเห็นไหม แต่ออกมาละออกมาละ ขี้หูออกมาแล้วนะครับ ที่เป็นผงอยู่ด้านใน ตอนนี้ มันก็ข้างในก็เริ่มไม่มีความชื้นแล้ว ตอนนี้เราจะ เริ่มที่จะใช้ปลาย เรียวเล็กๆแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะปั่นสุดๆแล้วอ่า โอ้ตาย อ่า ตอนนี้แหละครับ อ่า ปลายสำลีก็โดนขอบ แล้วก็โดนที่แก้วหูโดยตรงละ อืม เอาดันปลายสำลีเป็นปม แสดงว่ามีความชื้นบางส่วนหลงเหลืออยู่ ก็ไม่เป็นไร เอาความชื้นออกก่อน ตัวเองเคยดูผู้หญิงไหมที่มีขี้หูเยอะ
อืมไม่เคยครับ
ๆ มันมีเพื่อนลูกสาวเขาอ่ะ มันชื่อนกหงส์หยกอ่ะ โอ้โห แบบขี้หูแน่นปึ๊กเลย อันนั้นแคะไปแล้วก็เจ็บอ่ะ เพราะว่า มันก้อนมันแข็งเออ
มันติดแน่นใช่ไหมครับ
แล้วมันเป็นลูกสาวเพื่อนแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็กก็เลยเซียว อันนั้นก็เกร็งมาก
คือเรื่องเรื่องผมดูจาก TikTok มา
อืม
แล้วก็มาไล่ดูเฮ้ยผมจำได้ว่า ของพี่ของพี่มี ช่อง YouTube ทำอะไรแบบนี้อยู่ ก็เลยเป็นไล่เปิดดู
อืม
พอดีมีโอกาสมาเชียงรายก็เลย ตามมาเลย
ต้องลองใช่ไหม
ลองครับไม่เคยทำ
อย่าลืมแวะไปกินกาแฟร้านนั้นนะไม่รู้ชอบกินหรือเปล่า เขาชอบมากเลยรสมันเข้มข้นและหอม
อืม
ครัวซองอร่อยแล้วแต่ว่ามันเป็นขนมสไตล์ไอ้ฝรั่งเศสอะ
ครับ
แล้วก็ ไอ้ที่ครัวซองเนี่ยมันไม่ได้แช่ตู้เย็นนะนอกนั้นไอ้ขนมที่เขาชอบอะมันแช่อยู่ในตู้เย็น
อืม
แต่ว่าไอ้คนที่ไปกินชอบครัวซองกันเลยบอกว่าครัวซองมันอร่อยเราก็เลยเออแปลกดีว่ามันกินคนละแบบกับเราไง แต่ว่ามันเป็นร้านของเอ่อจะพูดไงเหมือนคบกันเป็นเพื่อนด้วยอะไรด้วยแล้วก็เลยอ่ะโฆษณาให้มันฟรีๆส่วนมันก็ ให้เรากินกาแฟกับครัวซองฟรี พอพ่อกับแม่เขามาใช่ไหมเขาก็เอากาแฟมาฝาก
แต่ แต่เติ้ลเปิดคลิปเป็นร้านนี้ตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็มันไม่มีเจ้าอื่นมาขอโฆษณาที แต่มันก็คุ้มนะมันได้โฆษณาในเชียงรายก็คือไอ้ Facebook ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ส่วนไอ้โฆษณาที่อยู่ใน YouTube ก็คือคนต่างจังหวัดแต่นานๆคนต่างจังหวัดจะโผล่มาทีอ่ะ อ่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ข้างในหูก็สะอาดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกันดีกว่าข้างนู้นอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าข้างนี้มันเล่นซะเต็มแอดเลย ป่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันครับ ไปไปข้างนู้นกัน โย่เรากลับมาเจอกันข้างนี้เดี๋ยวขอสำรวจก่อนว่ามีขี้หูตรงไหนมั่ง นั่นสิมีขี้หูอยู่นิดนึงครับ หรือว่าไม่นิดไม่นิดละโอเค เป็นขี้หู ครั้งแรกก็ดูเหมือนแฉะแต่ไม่ไม่แฉะนะครับ เป็นขุยเป็นแผ่นแห้งๆเดี๋ยวเราใช้อันเล็กลงดีกว่า น้ำหนักมือที่ใช้ก็ พยายามจะซอฟต์ไปก่อน อ่าออกมาแล้วครับ แต่คงไม่ได้เยอะเหมือนข้างนู้นนะครับเห็นไหม มันจะเป็นแผ่นๆผงๆอย่างเงี้ยครับ เราก็เอาไป รวมกับ ข้างที่เป็นข้างซ้าย เดี๋ยวจะแยกกันไว้จะได้เห็นว่าข้างซ้ายข้างขวานี่ตอนนี้ข้างซ้ายน่าจะชนะแล้วครับ ดูแล้วถ้าจะไม่ต้องแข่งขาดลอยแน่ แต่ข้างขวาก็มีนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะอย่างที่คิด หรือว่าคาดการเอาไว้ แล้วก็ดูถ้าจะ แคะง่ายกว่าครับ ก็ออกมาอีกแล้วครับ ก็แทบจะไม่ต้องใช้ครีมคีบเลยครับ ใช้มือ ใช้เครื่องมือตัวนี้ไปแซะแล้วก็งัดแซะแล้วก็งัด แล้วก็ตักออกมาได้เลยครับ โอ้แต่ตรงนี้บางหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ผิวเนื้อเป็นสีชมพูเลยนะครับ พองัดขี้หูออกมาได้เนี่ย โอ้ ส่วนด้านนอกนี่ นี่มันเป็นรอยแห้งจากถูสบู่แล้วก็ขัดขัดขัดอย่างเมามันเลยนะครับ อืม โอเค โอเค ดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงกลางหู ก็อ๋อเป็นชิ้นเดียวออกออกมาแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยอันเนี้ยกลางหู ก็เป็นแค่ผงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ เขี่ยออกมา ตอนนี้ไม่มีแผ่นอะไรให้เคาะแล้วนะครับ อุ๊ยเคาะว่าคำเมืองเอาใหม่ เคาะนี่ก็คือเหมือนเขี่ยนะครับ เขี่ย แกะแคะแกะเกาเคาะคล้ายๆกันนะครับ เราก็จะไปเกาๆออกมา ทางคนเมืองเขาเรียกว่าเคาะหู ถ้าคุนี่เจ็บเลยนะครับ คุนี่หมายถึงเหมือนเอาจอบไปฟันดินอย่างเงี้ยครับไอ้อย่างนั้นนะเขาเรียกว่าคุเหมือนเอาเครื่องมือไป แทงที่หูหนักๆแล้วมันจะเจ็บ อันนั้นเขาเรียกว่าคุหู โอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอา น้ำยา เดี๋ยวผมจะใส่น้ำยาลงไปก่อนนะครับ น้ำยาล้างหูลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวขอเวลาเดินไปหยิบสำลีในช่วงที่จะต้องทิ้งน้ำยาให้เขาทำงานก่อน มา เมื่อกี้ก็ไปหยิบมาแล้วลืมไปว่ามันจะหมดละ เดี๋ยวจะเอาอันใหม่มาใช้ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ต้องเดินสามเที่ยว <laughs> คลิปอื่นเนี่ยเดินเที่ยวเดียวก็เกินไปแล้ว คลิปนี้เดินสามเที่ยว สงสัยตื่นเต้นกับลูกค้าใหม่ เราจะได้เป็นเหยื่อกันไปนานๆ
เวเวลาหยอดน้ำยาเข้าหูเนี่ยครับ
ครับ
มันรู้สึกว่าวินวิน มัน
เย็นมั้ง
ไม่มันรู้สึกว่ามันหมุนหมุนครับ
บ้านหมุน
ใช่
อ๋อ นั้นแกก็แพ้เรื่องหยอดน้ำยาแล้วล่ะ แล้วพอมันแห้งแล้วเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ๋อ นั้นแกก็มีปัญหาเรื่องระดับน้ำในหู แกนอนดึกแล้วป่ะเนี่ย อ๋อ นี่มีขี้หูอย่างนี้เห็นไหมติดมา
นอนนอนดึกครับช่วงนี้
อืม เอาละ เขาเรียกระดับน้ำในหู เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อันนั้น แกก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เวลาแคะหูแล้วไม่จำเป็นก็ไม่ต้องล้างอ่ะ เดี๋ยวจะใช้วิธีอื่นเอา ถ้าเที่ยวต่อไปนี่ก็บอกนะว่าใส่น้ำยาแล้วบ้านหมุน
แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มากครับก็คือแบบ เหมือนอารมณ์เหมือนเหมือนน้ำเข้าหูเราปกติอะครับ
อ๋อเหมือนว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นลักษณะนั้นครับ
เออบางคน บางคนมันไม่เป็นมาแปลกเดียว มันวิ่งวิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าข้าก็เป็น
อืมไม่ไม่ใช่ว่าแบบมันหมุนจน
อืม
เวียนหัวไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันวิงวิง
เหมือนลงไปดำน้ำเล่นแล้วก็วิ่งวิ่งเออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่าตอนนี้ผมไปปั่นถึงขอบแก้วหูแล้วนะครับ ก็เพลิดเพลินเจริญใจกันไป อ่า มันมีอยู่ลูกค้าอยู่คนหนึ่ง ตอนนี้มันยังแก้ไขสถานการณ์ตัวเองไม่ได้ก็คือ มันเป็นขี้หูแฉะ แล้วพอมันนอนดึกหรือมันเครียดกับงานเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะตามมาด้วยเป็นเชื้อราในขี้หูแฉะเมื่อก่อนมันไม่เป็นเชื้อราแต่ตอนหลังมันมาเป็นเชื้อราเพราะว่ามันอะ
อืม
อดนอนแล้วก็เครียดประกอบกับบางทีก็ไป อย่างว่ามีสังสรรค์บ้างอะไรบ้างแล้วนอนดึกไง เราบอกว่าถ้าลดอาการเรื่องนอนดึกไม่ได้ลดอาการแอลกอฮอล์ไม่ได้ ไอเชื้อรามันก็ไม่มีภูมิต้านทานของร่างกายมันก็ขึ้นมาเป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่าเราก็แนะนำเขาให้ เขาต้องอ่า นอนนะครับการนอนเนี่ยเป็นเรื่องดีที่สุด การรักษาโรคแล้วลองไปดูเหอะ ไม่ว่าในโลกนี้ใครรักษาโรคไงครับมีแต่เขาให้นอนอย่างเดียว การนอนนี่เยียวยาได้ทุกสิ่ง <laughs> พอร่างกายพักผ่อนเพียงพอครับ พลังของร่างกายในตัวร่างกายเองมันมีกลไกซับซ้อน เท่าที่ฟังหมอพูดมา คนเรานี่ไม่ใช่ว่ามาตายกันง่ายๆนะ กว่ากระบวนการในร่างกายจะทำให้ตายได้มันโอ้โหมันต่อสู้และดิ้นรนกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคภายนอกหรือภายในนะ แต่มันไม่เหมือนกับไอ้คนที่เป็นไบโพล่าและอยากจบชีวิตตัวเองนะคนละเรื่องกันนะ คนพวกนั้นพอคิดปุ๊บก็ฆ่าตัวตายปั๊บ อันนั้นเขาเรียกว่าซึมเศร้าไบโพล่าคนพวกนี้คิดฆ่าตัวตายร้อยละแปดสิบได้ตายสมใจหมดนะครับ เพราะคนอื่น เขา ไม่ได้อยู่กับพวกนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นไบโพล่าเขาเลยไม่ให้อยู่คนเดียวครับเพราะมันคิดเองเออเองคนเดียวแล้วมันก็ได้ตายสมใจกันซะส่วนใหญ่ นอกจากจะกินยาแล้วมันก็จะหาย กลับมาดูไอ้พวกที่เสียสติหรือว่าสติไม่ดีพวกเนี้ยที่เป็นนั่งๆหรือไปอยู่บนที่สูงแล้วเหมือนจะโดดไม่โดดจะเดินไม่เดินอะไรพวกนี้ มันได้ยินเหมือนเสียงแว่วหูแว่วพวกนี้คือคนสติไม่ดีนะครับ แตกต่างกันพวกนี้ไม่ค่อยตายหรอกครับเพราะมันก็ต้องคิดวนไปเวียนมาอยู่ เพราะในจิตใต้สำนึกมันก็คงไม่อยากตายแต่ไอเสียงแว่วที่เรียกมันไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงเนี้ย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับพวกนี้เขาก็เลยเป็นพวกหลอนหลอนอ่ะ นั่นสิแล้วมีคนบอกว่าอ้าวแล้วตอนเด็กๆเห็นในคนนั้นเห็นคนนี้ได้ยินเสียงเรียกนั่นได้ยินเสียงเรียกนี่ อาจจะเป็นเด็กจิตอ่อนก็ได้ครับแล้วก็คิดว่าเป็นผี ก็เลยกลัวผีกัน ไม่ต้องใครอ่ะลูกผมก็ยังกลัวผีเลย ทั้งลูกทั้งเมียผมมาโคตรกลัวผีกันเลยสองคนแม่ลูก คือเมียกลัวผีไม่พอดันมาสอนลูกผมให้กลัวผีไปด้วย
เคยเจอกันไหมครับผีอะ
ไม่เคย
น่ากลัว
ลูกเขาเนี่ยเจอศพคนตายมันไม่ได้กลัวศพคนตายแต่มันกลัวผีที่มันเล่นในหนังมันไม่ดูหนังผีอ่ะ เพื่อนมันชวนไปดูหนังผีมันบอกเออดูกันเต็มที่เลยเดี๋ยวกูรอนอกโรงอ่ะ นั่งรอเพื่อนอยู่นอกโรงสองชั่วโมงอ่ะโคตรตลกเลย อืมอ่า ตอนนี้เราใช้ปลายสำลีปั่นไปที่ขอบแก้วหูแล้วครับ เพลิดเพลินแล้วก็สบายสบายนะครับ เราก็จะปั่นไปให้คนทางบ้านได้ดูได้ฟินกันด้วยนะครับ สำลียาวๆเนี่ยคนทางบ้านรู้สึกฟินมาก เหมือนสาแก่ใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ขอเป็นสำลีแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันยาวและเรียวเล็กที่จะทำได้นะครับเพราะว่าที่ทำให้เรียวเล็กก็จะได้ให้มันบอบบางแล้วไปโดนแก้วหูแล้วไม่เจ็บขณะเดียวกัน ก็ให้แสงมันเข้าไปได้เพื่อจะได้มองเห็นว่าไอ้ก้านสำลีไปถึงด้านในอะครับ เพราะว่าถ้าเรามองเห็นปุ๊บเนี่ยการแคะอะไรมันก็ง่ายอะครับ แสงเข้าไปถึงก็จะ ถ่ายทำง่ายอะไรง่ายหมดนะครับ มีประโยชน์หลายอย่าง อ่า อืม อ๋อแฟนคลับรุ่นน้องคนนี้ก็ เริ่มเชียร์บอลมากับอ๋อ เจ๊เอ๋มาเชียร์ก่อนแล้วก็แฟนคลับก็โดนเจ๊เอ๋เนี่ยครับ เขาเรียกว่าตกตกด้วยฟุตบอล โดนเจ๊เอ๋ตกมาก็เลยมาติดบ่วง ตอนนี้กลายเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรมครับพอรักทีม
ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> พอรักทีมไปแล้วตอนนี้มันไม่ได้ดูก็จะลงแดงกันแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวคืนนี้ทุ่มครึ่งใช่ไหมเจอท่าเรือ
ใช่ครับ
เสียวๆนะแต่มันไม่มีสองตัวที่โดนใบแดงนี่เนาะ
ท่าเรือช่วงหลังๆนี้แพ้ทาง
แพ้ทางเราหรือแพ้ทางมัน
แพ้ทางเราครับ
เฮ้ยมันอัดเราคาบ้านสี่ศูนย์เลยนะแก ครึ่งฤดูกาลแรกอีนูรูเป็นคนยิงก็จ่ายด้วย
ผมไปดูฟุตบอลเชียงรายแมตช์แรกก็คือแมตช์ท่าเรือ
อ๋อเหรอ
ที่ที่แพ้ที่เราแพ้
อืมอืมอืม ก็ตอนนี้ก็สร้างความเพลิดเพลินได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ขอทำปลายสำลีใหม่อีกรอบหนึ่ง
ถ้านับเรื่องฟุตบอล ไทยลีก ทีมที่ไม่ใช่เชียงรายผมไปดูท่าเรือบ่อยที่สุด
ใกล้บ้านเหรอ
ใกล้ที่ทำงาน
อ๋อ บรรยากาศในท่าเรือนี่มันกระหึ่มเลยใช่ไหม
สุดยอดครับเมื่อก่อน
เขาเชียร์กันดุเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนสนามท่าเรือจะมีตะข่ายกั้นทั้งสี่ทั้งสามด้าน
อ่าตอนหลังไม่เอาแล้วมั้ง
ใช่
กระข่ายดำๆ เขาคุยกับแฟนบอลรู้เรื่องแล้วนี่
ว่า ที่ที่มีตะข่ายกั้นดูแล้วแบบมันน่ากลัวเพราะว่าแฟนบอลเขาเขย่าตะข่าย
อ่า
อันนี้ น่ากลัวมาก แบบ เหมือนแบบ
เขย่าขู่เลยใช่ไหม
ใช่เขย่าคูแบบตะข่ายสั่นไหวๆอ่ะ จริงๆครับจิตวิทยาสูงเลยนะครับดูอย่างเงี้ย
<laughs> มัน ลดความรุนแรงลดความรุนแรง
สนามเราก็ชิดมากคือเอามือควักหัวไลน์แมนได้เลยอะ
อ๋อ มันก็พอๆกับบ้านเราอะมั้ง
แต่ว่าสนามบ้านเราว่ายังสูงไง
ใช่ใช่
ท่าเรือมันเตี้ย
ต่ำต่ำมันระดับศีรษะ
ระดับมันต่ำใช่ครับ
พอดี ของเรามันสูงเกือบเมตรเก้าสิบเกือบสองเมตรมั้ง มันเป็นระดับความสูงสูงก็ไม่สูงต่ำก็ไม่ต่ำแล้วคนจะไม่ค่อยกล้าโดดไงระดับเนี้ย
ท่าเรือที่ว่าเขาบอกเป็นนักเลงอันธพาลเนี่ยถ้าไปสัมผัสจริงๆมันไม่ใช่นะครับ
เขาเรียกแมนแมนใช่ไหม
ใช่เป็นไงเขาเขา เขาไม่ชอบอยู่ทีมเดียวแหละ
เมืองทอง
คือที่เหลือทีมอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมผมไปดูท่าเรือก็เพราะพี่อันนี้ด้วยพี่
อืม
พี่มิ่งสไปเดอร์มิ่ง ที่เสียชีวิตไปอะครับ
อ๋อ
นั่นแหละครับที่ผมรู้จัก
อันนี้เป็นขี้หูด้านซ้ายรวมอันนี้เป็นขี้หูด้านขวารวม ไป เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย